มีอยู่วันหนึ่งพี่ทำงานแล้วมันเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตการทำงานของพี่เลยเพราะมันมีแต่เรื่องที่แบบ
ครับ อืมอืม
เลวร้ายมากเขาบอกว่าสมองเนี่ยมันคิดแต่เรื่องลบ
ครับครับครับ
นั่นหมายความว่าถ้า you จะต้องทำตัวให้เป็นคนมนุษย์บวกเนี่ย you จะต้องใช้พลังเยอะมากในการที่เอาชนะหัวสมองอยู่ อันนี้ทำมาเป็นหลายปีมากเลยนะทุกวันนี้ก็ทำแบบนี้ไป
โอ้
แล้วบอกได้เลยนะว่าแม่งแบบแม่ง powerful มาก คือเขาแค่บอกว่าหลอกสมองมันตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยสิบห้านาทีแรกเนี่ยกับสิบห้า นาทีก่อนนอนให้คิดเรื่องบวกให้ได้ เพราะไอ้สอง window time เนี้ยมันเป็นการ register ฝังเป็นความทรงจำระยะยาวให้สมองแบบ
เช่นอะไรบ้างครับคิดบวกตอนเช้าเช้า
เออวันนี้อากาศดี เดี๋ยวถ้าไปออฟฟิศเนี่ยวันนี้มันต้องดีแน่เลย เพราะอย่างพี่คือถ้าเราสามารถจับจุดได้อะว่าสมองของเราเนี่ยมัน work อย่างไร แล้วเราจะสามารถเอาชนะสิ่งร้ายๆได้ยังไงได้บ้าง คนหลายคนมักจะต้องการความสุขสูงสุดก็คือความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วเนี่ย you สามารถที่จะมีความสุขเล็กๆน้อยๆได้ในทุกๆวันในทุกๆเรื่อง และ you จะสามารถเป็นคนที่มีความสุขแบบแข็งแรงได้